เกษตรเช้านี้ค่ะคุณผู้ชมคะจะพาไปที่จังหวัดขอนแก่นก่อนเลย ว่าเขาฮิตเกษตรกรเนี่ยเขาฮิตที่จะปลูกกล้วยหอมทองด้วยนะคะเพราะว่าหน่อกล้วยเนี่ยค่ะสามารถที่จะเอามาขยายพันธุ์ต่อได้ แล้วก็เอาไปขายได้ราคาอีกด้วยค่ะ คุณพี่ศรีอ่อนเพชรนาคนะคะอายุ หกสิบสอง ปีค่ะเกษตรกรบ้านนาเพียงตำบลสำราญอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น พาทีมข่าวของเรานะคะไปดูสวนกล้วยหอมทองที่ปลูกไว้จำนวน หนึ่งพันสองร้อย ต้นเนื้อที่กว่า สาม ไร่ซึ่งกำลังออกผลผลิตใกล้จะเก็บส่งขายได้แล้วนะคะหลังช่วงนี้กล้วยหอมทองเนี่ยขายได้ราคาดีรวมทั้งหน่อพันธุ์ที่กำลังทยอยแตกหน่อออกจากลำต้นนะคะเกษตรกรก็ขุดหน่อพันธุ์มาวางขายได้อีกด้วยคุณพี่ศรีอ่อนนะคะขออภัยค่ะคุณพี่อ่อนศรีเจ้าของสวนกล้วยหอมทองเนี่ยก็บอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยตนเองปลูกผักสวนครัวสร้างรายได้มานานกว่าสิบปีละ ก็หันมาปลูกกล้วยหอมทองดูบ้างค่ะปลูกได้มามาประมาณ สามถึงสี่ ปีแล้วช่วงแรกๆก็ขายไม่ค่อยดีช่วงเจอกับการระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยค่ะสำหรับกล้วยหอมทองที่ปลูกเนี่ยนอกจากจะขายได้ผลกล้วยแล้วนะคะก็ยังสามารถตัดปลีกล้วยเนี่ยมาขายได้ในราคาปลีละ สิบถึงสิบห้า บาท นอกจากนี้ค่ะหน่อพันธุ์ของกล้วยหอมทองเนี่ยยังสามารถขายได้ราคาด้วยนะคะหน่อกล้วยที่ผ่านการเพาะชำเพื่อให้รากงอกพร้อมปลูกก็จะขายอยู่ที่ราคาหน่อละหกสิบบาทมีลูกค้านะคะสนใจไปปลูกแล้วก็ขายเนี่ยเยอะมากๆเลยพี่ศรีอ่อนเนี่ยยังบอกอีกว่า กล้วยหอมทองนะคะปลูกง่ายไม่ต้องดูแลอะไรมากแต่ว่าช่วงนี้ค่ะด้วยความที่มันเป็นหน้าฝนอาจจะต้องดูแลเป็นพิเศษหน่อยนะคะยิ่งช่วงหน้าฝนแบบนี้นะกล้วยหอมทองเนี่ยก็ได้ราคาดีด้วยนะคะกิโลกรัมละสี่สิบสองบาทเลยนี่ลูกใหญ่เบ้อเลยสวยด้วยนะคะ
ครับ
ใช่แล้วก็ปลูกบักพริกบักหยังน้ำนั่นแหละแต่ว่าเป็นหลักก็คือกุ้ยช่าย วันนี้มันใส่สารเคมีหลายก็เลย ลดลงเลยเลยเปลี่ยนมาปลูกกล้วยค่ะ จ้ะ
ราคาเป็นจั่งใด
กล้วยราคาดีอยู่ปีนี้ จ้ะ
ตอนนี้กิโลจักบาทแหมกล้วย
ตอนนี้กิโลสามสิบ ถึงสามห้านี่แหละ
อ๋อเฉพาะกล้วยหอมทอง
จ้ะ
สูงอะจักบาทแหม
สูงสูงสี่สิบสองบาท
สี่สิบสองบาท
ปีก็ขายได้ไอ้นี่ปีกล้วยหอมทองนี่ก็ขายได้คือกัน
ปลี ปลีกล้วยนี่มันจักบาทแม่
ปีกล้วยก็สิบบาทสิบห้าบาทปีหนึ่งต่อปี
ครับ
จ้ะ ปลูกง่ายอยู่กล้วย
อืม
ว่ามันเห็นง่ายสุแนวอยู่กล้วย
ครับ
จ้ะ
หน่อก็ขายบ่
นอกก็ขายค่ะ